สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เอาต้นไม้มาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเอาต้นทุเรียนน้ำหรือทุเรียนเทศนะคะ มาแนะนำให้รู้จักค่ะ ลักษณะของลำต้นแล้วก็ใบก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ต้นทุเรียนเทศนะคะก็เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ โดยการใช้ใบมาต้มน้ำนะคะ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด แล้วก็น้ำตาลในเส้นเลือดได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถเอาไปรักษาโรคมะเร็งตามความเชื่อได้นะคะ ทุกคน นี่ก็คือลักษณะดอกของทุเรียนเทศนะคะ จะมีลักษณะเป็น3กลีบแบบนี้เลยค่ะ สีเหลืองๆนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะทุกคน และนี่ก็คือผลของเขานะคะ จะมีเปลือกนอกเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีหนามแบบนี้นะคะ แต่ว่าหนามไม่ได้แข็งนะคะ เป็นหนามอ่อนๆค่ะ เรามาดูข้างในกันค่ะ
นี่ก็คือ
ทุเรียนเทศ
นี่ค่ะ
ลูกของทุเรียนเทศนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ นี่มันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ
ว้าว
คล้ายๆน้อยนานะคะ
เหมือนน้อยนาเลย
คล้ายๆน้อยนานะคะ
โอ้
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่ามัน
ชิมกูชิมเลย
เดี๋ยวเรามาชิม
อร่อยไหม อร่อยไหมแต่กินด้วยอ่ะกู
หมด เหรอ
กูมด
รสชาติก็จะ
อร่อย
หวานๆเปรี้ยวๆนะคะ
โอ้ยอ่ะ
เหมือนน้อยนาเลยนะคะอร่อยค่ะ
กูเปรี้ยวไหนอ่ะ
แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ
ไหน
คล้ายๆน้อยนาก็อร่อยอยู่นะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว แบ่งคนละนิดละหน่อยกันเอาปะ
เม็ดก็จะเหมือนเม็ดน้อยนานะคะเดี๋ยว
กินในมดเลยเหมือนกัน ไม่ ไม่เลย
ให้มีโปเลย
ตา เนี่ยนี่กินโชว์
มามา
ดูเม็ดด้านใน เม็ดก็จะเหมือนเม็ดน้อยนานะคะ เม็ดมัน